ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องน้องชาว Socialcam นะคะวันนี้ก็มาเจอกับเจด้าอีกแล้วเจด้าก็ไม่มีอะไรมาอัด Socialcam ช่วงนี้ก็แบบอัดแต่ละคลิปลงแต่ละคลิปก็มีแต่คลิปกินกินค่ะอ่ะพี่เก่งชวนชิมดีค่ะชวนชิมค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะเออเก่งซี่ค่ะก็วันนี้จะมาชวนชิมเออกะเพราทะเล
อืม
ซื้อจากร้านไหนไม่รู้แต่ว่าอยู่นี่ บ้านพลอย
อ่ะพริกน้ำปลาเป็นไงบ้างคะพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาไม่เหมือนร้านคนอื่นนะคะซึ่งมันจะมีความเปรี้ยวของน้ำปลาอ่ะน้ำปลาเปรี้ยวความเปรี้ยวของมะนาวค่ะ
นี่ ว่าทำสิ
อืมอื
อืม
มอ่ะอะไร
บอกเลย
ตัก
ดูนะ
พริกน้ำปลาค่ะพริกน้ำปลา
นี่นะพริกน้ำปลา
มันจะมีความเปรี้ยวผสมน้ำปลา
อาปาก ขนาดไหนก็ได้ใส่ไปเลยนัวมาก
ไม่มีความเค็มค่ะนัวมาก
นี่ค่ะตักมาอ้าปาก
อืม อือหื
อืม
อ อลังการมากอ่ะดูของเจด้าแบบเจด้าตักพริกน้ำปลามาแล้วนะครับ ซึ่งเจด้าจะตักพริกน้ำปลามาแล้วตักมาเยอะมากแบบพริกน้ำปลาไม่มีความเค็มไม่มีกลิ่นมะนาวอะไรเลยค่ะเพื่อนๆค่ะหืม
อืม นี่ไง ไก่กับทะเลเอาอะไร ไก่กับทะเล
หืม
เอาทะเลหรือไก่ ไก่หรือทะเล
อร่อยมากรวมพลัง
มึงสงสารแฟนกู
โทรไหว
อุ้ย
กินได้
อุ้ย กินในถุงอะนะ
ได้ค่อยเทเอา
อืม
ขอโทษค่ะ
พริกน้ำปลาอร่อยมากเด็ดจริงๆอร่อยไม่รู้ว่าร้านไหน
โหนี่ก็ถ่ายตลอด
แต่ถ้ารู้ชื่อร้านหืม
ร้านไหนอ่ะ อร่อยมาก
อืม
หืม
แต่ถ้าเจด้ารู้ว่าร้านไหนเจด้าจะไปซื้อมากินเด็ด
ร้านของพ่อพี่บอย
ขอช้อนหน่อยดิ
ขาดโอเคปะ
พลอยมีช้อนปะ
บ๊ายบายอย่าลืมไปหาซื้ออะไรกินนะคะตอนเที่ยงคืน